มาลองชิมร้านใหม่ค่ะอิ่มเจริญราม่าตกแต่งร้านสวยมากมีสไตล์สุดๆเลยเมนูคือเยอะมาก
และ
เป็น feel อาหารภัตตาคารในราคา street food และจานคือตั้งใจทำมากข้าวผัดปูนะคะจานแรกหอมกลิ่นกระทะไหม้ทุกคนจานเนี้ยถ้าจะไม่ผิดน่าจะหกสิบบาทเองต้องไปหากินไกลที่ไหนแล้วเพราะว่าสารคามก็มีแล้วว่ามีความหอมนี่คือถูกใจมากค่ะกระเพราหมูกรอบเนี้ยสั่งเป็นกับนะกรอบขายดีใกล้หมดแล้วก็เลยผสมหมูสับมาให้ด้วยนะรสชาติกะเพราคือจัดจ้านดีมากกระเทียมไทยใบกระเพราเยอะและที่สำคัญคือกะเพราแท้นี่คือผัดพริกเผาหอมกลิ่นกะทิได้สไตล์ภาคกลางชาตินุ่มนวลที่สำคัญคือกุ้งสดทุกเมนูเลยทุกคนบ้านเราชอบกินกุ้งนี่คือกระเพราถาดห้าสิบห้าบาทคุ้มมากอันนี้ก็คือสุกี้แห้งคือความกระทะไหม้ที่เนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์มากๆหอมกลิ่นกระทะผัดไม่มันมากอร่อยน้ำจิ้มที่ให้มาก็เข้ากับรสชาติของสุกี้แห้งได้ดีมากดูมีสปาเกตตี้อีกอะสปาเกตตี้หมูสับซอสมะเขือเทศเนี่ยก็แค่ห้าสิบห้าบาททุกคนและนี่คือของที่ชอบที่สุดในร้านเลยวันนี้ต้มยำกุ้งน้ำใสถ้วยเนี่ยแค่ร้อยยี่สิบบาทได้กุ้งหลายตัวแล้วก็สดด้วยแกะมาให้เหลือหัวแบบนี้ชอบมากเลยว่าเราก็ชอบกินหัวกุ้งเหมือนกันจ้าซุปคือกลมกล่อมหอมมันกุ้งจำแน่นอนเมนูนี้ต้องกลับไปกินอีกเพราะว่ามันอร่อยมากและนี่ก็คือกุ้งอบวุ้นเส้นอ๋อเนี่ยก็ร้อยยี่สิบบาทวุ้นเส้นเหนียวหนึบดีมากเครื่องคือครบหอมอร่อยให้กุ้งมาสามตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยปูวุ้นเส้นเขาซีทุกคนไปลองชิมกันนะห้ามพลาดเลยแถววัดหน้า